สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย วันนี้เราอยู่ที่บางซื่อนะฮะ แต่อยู่อีกคนละมุมที่เคยลงนั้นไม่ใช่แล้วนะฮะ ตอนนี้มีขบวนรถไฟกำลังวิ่งผ่านออกจากชุมทางบางซื่อมาแล้วฮะ ขบวน 9 นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ทำขบวนโดย Hitachi เร่งเครื่องมา โอ้โห ดู Hitachi 4506 ครับ โอ้ เร่งเครื่องจัดๆ เลย กรุงเทพเชียงใหม่ ผ่านหน้าเราไป ที่นี่ชุมทางบางซื่อ ชมบรรยากาศภายในตัวรถหรูหรานะฮะ หรูหรานี่เป็นตู้โดยสารที่ถือว่าหรูหราแล้ว ใหม่ที่สุดแล้วนะที่การรถไฟใช้อยู่ ตู้สุดท้ายแล้วครับ ผ่านไปได้ด้วยดีที่บางซื่อนะฮะ นี่คือเวลาเย็น 18 นาฬิกา 41 นาที ออกจากชุมทางบางซื่อแล้ว แล้วก็ไปชะลอช่วงโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะฮะ ชะลออยู่ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้จาก Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ